สวัสดีค่ะรับชอบเอื้วิร์ลวันนี้นะเราจะมาดนเพลงของซูโฮนะคะช,ชิซูโฮใช,ใช่ชื่อเพลงว่าเกเกสุดอ,อ่ะสุดสุดเอ๊ะเอ๊ะมีอะ <laughs> ไงนะอ่ะเดี๋ยวเราชาค่ไะไปเ,เหมือนจะปล่อยมาเมื่อวานเมื่อวานก็วันที่ห้าเมื่อวาันที่สี่ป่ะเออสี่เป็นวนี่หเอ๊ะอ๋อเนาะ 울림, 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 울

เราชอบดนตรีอะแต่ชอบวัตถุก็คือดีมากอยู่ในหนัง เอาความทำทีนแบบเหมือนบบกระโดนเออเหมือนนึง er. ก่ยวกับยูเลยลกกระโดดกับโลกไฮโจริงฉันอบใ ย่อยู่ใโลกสีเทาแตวพอเจอเธอก็เหมือนแบบได้พบกับการมียวนัตแค่เหมือนเห็นคุณแล้วคือทั้งหมดใสแล้วแบบแจงมีแสงสว่างมทติชั่วโอ่โอ้่เจ้าทุก ข้าเป็นตู้เสื้อผ้านงไงอยาหรือเปล่าดีกว่าเก่งมากโอ้ยุซโหอมากอ๋อหลอมากเดียวเสียงตัวเมื่อกี้เหมือนแบบกรีดใจอ่ะอืมดีจริงจริงไมนี่กลัวนะ แล้ว่ามีอะไรตกเตีหมออกบาจากลูกสีทางหรือปล่าอ๋อนี่นี่เป็นโลกคกูขนาดอีกนี่ยนี่เรื่องเดบิวหรือเปล่าแต่ดีดีเนาะเขาดีจังเลยเขาหล่อจังไงอะครับเขาหล่อเขาหล่อแบบไงอะหล่อมากๆใช้คำว่าหล่อเปิดว่าตอนเนี่ยแต่เขาล่อ ส่วนเพลงก็คือดีเพราะมเพราะมากท่านถุกดีมากเนี่ยตอนดนตรีเขามัคือโคชอคือรู้สึกอะไรแบบตอนที่แบบมีดนตรีขึ้นมาก่อนแบบที่แบบจะเริ่มหนักขึ้นนิดนึงรู้สึกแบบเนี่ยคือดนตรีที่ชอบแต่เพลงนี้ดีทุกคนต้องฟังเพราะหุ็เอทอตอนจบก็คือกรีดหัวใจเลยจ้ะ A your life เหมือนเอามีดเมากรีดลงไปเลยนะจ๊ะ ีใครที่ยังไม่เคยฟังไปฟังเลยนะ,ะไปฟังคะ<ช>่ะทุกคนวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนคะ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบาย